บ้านบางระจัน คือมีคุณลุงอะแต่งตัวแบบ เหมือนคนสมัยก่อนเลย เมื่อกี้ผมเห็น ใช่ไหมผมเห็นพี่จองคาแลนอะ เข้าไปตรงนั้นกัน ตอนนี้นี่บ่าย 2:30นะ เกือบบ่าย 3นะ ขนาดนี้ประมาณขนาดเวลานี้ยังร้อนเลย นี่ถึงแล้ว
ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไปนี่ก็ได้
8 ปีขึ้นไป
อ๋อ ก็เชือกด้านล่างมันไม่มีอะ
สองข้างตา
เออสองข้างมาอะไรแล้ว
ก็เขาบอก
ได้ ไม่ได้
สองข้างไม่ได้ ไม่ถึง
ไม่ถึงมือ
จริงๆมันน่าจะมี อยู่ตรงเนี้ย
ใช่กลับไม่ถึง ต้องอย่างนี้
แต่มันไม่ถึงหรอก คือผมไม่กล้าพูดเสียงดังเนาะกลัวแบบไปรบกวนเขา องค์ใหญ่มาก ตอนนี้ถึงที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อนุสาวรีย์ค่ายบางระจันเนาะทุกคน คือจริงๆผม plan ไว้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลา บ่าย 2:43นะครับ แล้วคือผมเพิ่งเห็นอะตรงข้ามกันกับ อนุสาวรีย์ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน มันคือ วัดโพเก้าต้นนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะไปแค่2ที่นี้แล้วก็กลับกรุงเทพเนาะ ไป ตอนนี้คือ จากชัยนาทเนาะทุกคน ก็ทุกคนถ้ายังไม่ได้ดู EP ชัยนาทก็ ไปดู ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ว่าผมไปทำอะไรที่ชัยนาทเนาะ นู่นนะวัดโพเก้าต้น เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน คือที่ชัยนาทนะครับ คือไม่มีแดดเลย คือครึ้มฝนมากนึกว่าฝนจะตกนะก็ตกบ้างแหละ ที่สวนนกเนาะ ส่วนที่นี่ แดดเปรี้ยงเลย ร้อนมาก คือผมทากันแดดมาแบบครบแล้วนะ ก็ได้มา ใช้ที่เนี่ยแหละ ที่ชัยนาทนี่ไม่ได้ใช้เลย เพราะมันไม่มีแดดเลยนะทุกคน คือมันล่ม
หมดฟ้าหมดฝน
บ้านบางระจัน ถิ่นวีรชน ขนกลำ <laughs> ขอโทษนะครับ ถ้าพูดผิดเนาะ คือมีคุณลุงอะแต่งตัวแบบ เหมือนคนสมัยก่อนเลย เมื่อกี้ผมเห็น อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ บ้านแบบสมัยก่อน มีแมวอยู่ข้างล่าง อย่า เหมือนมันเป็นแบบที่วิ่งด้วยเนาะทุกคน นู่นมีไก่ด้วย แบบเป็นมุมถ่ายรูปอะเอาง่ายๆ แล้วก็อนุสาวรีย์ก็อยู่ตรงนั้น ผมคือไม่ค่อยได้ไป สวนสาธารณะหรอก สวนสาธารณะหรอก นะทุกคน คือไปล่าสุดก็คือนั่นแหละ สวนสมเด็จนนทบุรี
ไปนั่งสงบใจสงบ ไล่กูก็ไม่ไป
ตรงนี้ค่อยร่มหน่อยเนาะ ตรงนู้นเป็นแบบ น่าจะเข้าไป ดูได้เนาะ ใช่ไหมผมเห็นพี่จองคาแลนอะ เข้าไปตรงนั้นกัน อย่า โห ร้อนอยู่นะทุกคน จริงๆ ตอนนี้นี่บ่าย 2:30นะ เกือบบ่าย 3นะขนาดนี้ประมาณขนาดเวลานี้ยังร้อนเลย นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวผมอ่านประวัติให้ฟังแล้วกัน ผม search มาจาก AI นั่นแหละทุกคน ก็ถ้าแบบผิดพลาดอะไรก็ ขออภัยนะครับ อนุสาวรีย์ค่ายบางระจันตั้งอยู่ที่สิงห์บุรี สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงชาวบ้านบางระจัน11 คน 11 คนหรือเปล่า ไม่รู้นะ ที่รวมพลังสู้ศึกพม่านานกว่า 5 เดือน ในสมัยอยุธยาแม้จะมีกำลังน้อยก็ยืนหยัด อย่างกล้าหาญเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละ และความรักชาติของคนไทย เป็นครั้งแรกเนาะ ที่มานะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้เสร็จเราก็จะไปตรงนู้นกันต่อ สิงห์บุรีมาแล้วนะครับ จริงๆมันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวปะเดี๋ยวขึ้นไปหน่อยก็ได้ ก็แบบ กราบไหว้ได้เนาะ อันนี้เป็น มุมกว้าง ฝั่งนู้นเป็นวัดโพเก้าต้นนะทุกคน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า วัดโพเก้าต้นอ่ะมีอะไร เพราะว่าตอนแรกอะผมแพลนไว้เป็นวัดพิกุลทองเนาะ แต่ว่า คือเราอยู่สวนนกชัยนาทนานไง ก็เลยมันน่าจะ นั่นแหละเดี๋ยวกลับกรุงเทพ ช้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็มีต้องไปทำอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งๆ กับเรื่องเรียนนิดๆนะ ก็จะหาเวลามา ถ่ายเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เราเดินมาที่ ค่ายบางระจัน รูทรักสามัคคีสิงห์บุรีคนดีเมืองน่าอยู่ แต่ผมว่า อากาศประมาณนี้กำลังดีนะทุกคน คือมันก็ไม่ได้เย็นไปไม่ได้ร้อนไป ก็คือกำลังพอดีแล้วก็โอเคนะ ทุกคนผมมาอัปเดต อาการขาผมอีก นิดนึงคือที่โดนมดแดงกัดอะเนาะมันไม่ได้บวมอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็โชคดีไปเนาะ คือปกติผมเป็นคนที่แพ้มดอะไรอย่างนี้เนาะ ข้างล่างเป็นดอกบัว เป็นบึงบัวบึงบัวจิ๋ว ตอนนี้กล้องร้อนมากเลยอะ เดินลงก็ต้องระวังนิดนึงนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบมองศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับ แบบขึ้นไป แล้วก็จะมองว่าศัตรู มาหรือยัง หรือว่ามาตรงไหนเนาะ
ลองไปเดินดูดิ
อันนี้น่าจะแบบ เข้าค่ายลูกเสือหรือเปล่า ลองดูนะ อย่า <laughs> ไม่ได้
เดินไม่ได้
มันสูง
ที่เดิน
มันไม่มีไอ้ตาข่ายตรงเนี้ย ไม่ได้เนาะ คือมันเป็นสวนสาธารณะแหละเนาะทุกคน จริง คือมันสามารถวิ่งได้ปั่นจักรยานได้ ก็จะมีเป็นสีๆเนาะ สีเขียวนี่คือวิ่งสำหรับคนวิ่ง สีแดงนั่นก็ปั่นจักรยานนะครับ
8 ปีขึ้นไป
อ๋อ ก็เชือกด้านล่างมันไม่มีอ่ะ
มีได้ไงล่ะ
นี่ไงเชือกด้านล่างมันไม่มี
จับเชือกข้างบน นั่นไงละเชือกด้านล่าง
หรอ
เนี่ยจับเนี้ย
จับสองข้างตา
เฮ้ยสองข้างมาเลยลูก
จะเขาบอก
ได้ ไม่ได้
สองข้างไม่ได้ไม่ถึง
ไม่ถึงมือ นี่อย่างเงี้ยไป
จริงๆมันน่าจะมี อยู่ตรงเนี้ย
ใช่จับไม่ถึง ต้องอย่างนี้
แต่มันไม่ถึงหรอก
ใช้มือทั้งสองข้างจับเชือกด้านบนให้แน่น
ใช่
ก็นี่ไงสองข้าง
มันต้องมีเชือกตรงเนี้ย
เนี่ยจับอย่างเงี้ย
อ๋อก็จับงั้นแหละตายไป
เออ
เอากลับมา เดี๋ยวเดินไปไม่ถึงทางนู้นไม่มีคนรับนะ
ถึง หัวเนี่ย
เอาถ่ายตาก็ถ่ายเชือกเลยพี่
ถ้าพาลูกศิษย์มาอันตราย มันมีไอ้นั่น มีไอ้เหล็ก
อ๋อใช่
ทำไม่ดีโดนบาด ก็พาลูกเด็กๆมา
นี่กำแพงยังอยู่เลยพี่จ๊ะ กำแพงใต้ยังอยู่เลย
เขาเพิ่งมาสร้างหรือเปล่า
ตรงนู้นนะ
ตรงไหนฮะ
นี่ไง เป็นปูนเนี่ย
ตรงไหนเนี่ย
นี่แหละขาวๆ
นู่นตรงนู้นศาลนู้นก็เดินเหมือนกันแหละ แต่เชือก อันนี้ก็ฐาน
สิงห์บุรีนี่คือ เป็นไอ้นี่หรือเปล่า สิงโตหรือว่าตัวสิงห์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ห้ามรถทุกชนิด ขึ้นบนลานนี้ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ออกกำลังกาย เหมือนเขาเลี้ยงไก่หรือเปล่าไก่มัน มีมาตลอดทางเลยเนาะ
ได้แล้วให้ เข้าได้
โอเคนะ อันนี้ผมออกมาแล้วนะ แต่น่าสนใจดีนะทุกคน จริง ก็ใครมาสิงห์บุรีก็ น่ามานะ จริงๆผมต้องไอ้นี่ด้วย ไปกราบไหว้ ที่มันเป็นคาถาบูชาเนาะ แต่ว่า ไม่น่าจะไม่ได้ไป เพราะมันร้อนอยู่นะ เดี๋ยวผมไปวัดโพเก้าต้นนะครับทุกคน ไป ตอนนี้ยังอยู่ที่ ค่ายบางระจันเนาะ คือตรงนี้มันเป็นค่ายลูกเสือแหละ มันมีหลายฐานเลยทุกคน จริง แล้วก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะด้วย แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย สุดยอด เห็นปะ คือจะมีไก่ตลอด
ที่กระจกดำๆเป็นห้องแอร์ในพิพิธภัณฑ์สวยครับ
อ๋อ
บางคนเขาไม่รู้ก็ไม่ขึ้น
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ชมฟรีชมฟรี
อ๋อครับ
เนี่ยตรงไปเลยที่โรงจอดรถเนี่ยมองเห็นตรงไปเลย ครับเดี๋ยว5 โมงก็จะปิด
อ๋อ
อ๋อครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
เป็นห้องแอร์เย็นครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บางคนเขาไม่รู้เขาก็เดิน เดินรอบมัน100 กว่าไร่หมดเนี่ย
เมื่อกี้เจอคุณลุงเนาะคุณลุงที่ อยู่ในพื้นที่นะครับเขาบอกว่า ตรงเนี้ยที่ผมกำลังไปเนี่ย คือเป็นพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับค่ายบางระจันนะครับ ก็คุณลุงเขาบอกว่าสวยเนาะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันก่อน
เด็กนักเรียน เรา
ถอดรองเท้าก่อนเนาะทุกคน
เดินไปทางไหนก่อนทางซ้ายไปทางขวา
สมัยก่อนเนาะ นี่ไงทุกคนที่เราไปเมื่อกี้ เขาจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ดูศัตรู ความเป็นมาจังหวัดสิงห์บุรี นี่ไงทุกคน อันเนี้ยวัดพิกุลทอง อันเนี้ยวัดพระนอน คุณลุงเขาบอกว่าให้ผมไปเนาะ อันนี้ก็ค่ายบางระจัน ทุกคนอ่านได้เนาะ อันนี้ตอนแรกก็ว่าจะไป วัดไซนะครับ เหมือนอยุธยาเหมือนกันเนาะ ดูน่าสนใจนะครับ นี่ไง นายแท่นนายโชตินายอิน ตึ๊ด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  นายจันหนวดเขี้ยวดูอะ ไม่รู้คนไหน แต่ดูแบบได้ยินชื่อบ่อยสุดเนาะ นี่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี อ๋ออันนี้สุพรรณแล้ว เตา แม่น้ำน้อย นี่วัดพิกุลทองนะครับ นี่ อันนี้ไปลพบุรี อันนี้ก็ไปลพบุรี อันนี้ไปชัยนาทไปอุทัย เนาะ โอเค นี่ วัดพิกุลทองเนาะที่ผม ตอนแรกว่าจะไป แต่เวลามันไม่พอไง อันนี้ก็น่าจะประวัตินะครับ อันนี้ก็วัด พระนอน อันนี้วัดอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ หนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์ ชื่อคุณ อันนี้ตอนน่าจะตอนที่มีงานนะครับ ว้าว เขาบอกมาสิงห์บุรีต้องกินเนาะ เป็นปลาเผานะครับ ของดีประจำจังหวัดสิงห์บุรี เป็น โมจิ เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวนะขนมอะไร สักอย่าง ขนมเปี๊ยะ ใช่ ผมลืมชื่อ นี่เลย ปลาช่อน น่าจะมีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ป้าย เป็นมุมถ่ายรูปนั่นแหละ
อ้าว
นี่ อ๋อไปต่อได้ ค่อยๆระวังพื้นลื่นเนาะ
อืม เนี่ยเรือกระแชงเห็นไหมเรือกระแชง เนี่ยบ้านแต่ก่อนเขาเป็นบ้านอย่างเงี้ย อันนี้ก็
เรือแพ
แพที่อยู่ในน้ำถ้าเป็นบ้านบนบกก็อันนู้น
แบบบ้านทรงไทยยกสูง
อ่า อันนี้จะเป็นแพอยู่ในน้ำ เนี่ยเรือขายของ
ทำดีนะเนี่ย
เขาใช้เรืออย่างเงี้ยแหละ
อ๋ออันนี้เมืองเก่าอันนี้เมืองใหม่
อืมอันนี้เมืองใหม่ ดูเมืองเก่าก่อน
เจ๋ง
อืม
อ๋อ
ดีจัง ศาลาท่าน้ำมีเรือจอด
แบบมาขายของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มีพาช้าง
อาบน้ำ
อาบน้ำ แล้วก็มีวัดเนาะทุกคน
ต้นไม้บางต้นโค่นเลย
พายุมา
พายุมา ใบไม้บางต้นก็
นู่นควายก็คว่ำแล้วนะควายล้ม
ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้ว
อันนี้เมืองเก่านะครับอันนี้เมืองใหม่ อันนั้นวัดอะไรไม่รู้
พระใหญ่
ก็เป็นแบบ ใหม่ๆแบบยุคนี้นะครับ อันนี้เข้าได้
อันนี้เข้าไม่ได้ เข้าได้หรือเปล่า
อันนี้เข้าไม่ได้ โอ้เข้าได้เข้าได้
อันนี้เพเยอะอยู่
อันนี้ก็เข้าได้ เข้าได้นิดหน่อย
ถ่ายข้างนอกก็ได้ สวยอ่ะ
สวย อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เจดีย์
จอเจดี
เอาบ้านหลังนี้พายุโดนล้มแล้ว
ล้มไปละ ทรงไทย ฝั่งทางนี้ทางเข้าอันนี้ทางออกนะครับ ดูเหมือนแบบ เป็นพิพิธภัณฑ์แบบของจังหวัดสิงห์บุรี ก็ได้นะจริงๆ
การสู้รบกันในสมัยกรุงศรีอยุธยา
อันนี้เป็นสมัยอยุธยานะครับ
ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไปนี่ก็ได้ ตกใจเนี่ย
เมื่อกี้เด็กมันร้อง
โอ้ ระวังตกใจนะทุกคนเมื่อกี้นะ ตอนนี้ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ค่ายบางระจันแล้วนะครับเพราะว่าข้างในก็น่าสนใจดีนะครับ คือคุณลุงที่ผมเจอเมื่อกี้เขาบอกว่า คือคนก็จะไปเดินกันอยู่แถวๆตรงอนุสาวรีย์เป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยได้มาตรงนี้ ก็เลยจะ ไม่ค่อยมีคนเข้า เนาะ นั่นแหละเที่ยวตามผมได้นะครับ เดี๋ยวไปวัดพระนอนกันต่อแล้วกัน เพราะว่าวัดโพเก้าต้นก็มี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคนเขาชอบมาบนกันเนาะ ตอนนี้มาอีก จุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดพระนอน จักรี คือเขาอยู่ติดกับพุทธมณฑลของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็คืออยู่แบบติดกันชิดกันเลย เข้าวัดมาต้องถอดรองเท้านะครับทุกคน คือเขาจะมีเป็นถุงผ้า ใส่รองเท้านะครับ คือมันก็เหมือนกับ วัดเล่งเน่ยี่เนาะ ที่ผมต้อง ใส่เอารองเท้าใส่ถุงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นถ่ายข้างในไม่ได้นะครับ มีน้ำตกเทียมด้วย ตอนนี้ผมกำลังหาพระนอนอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหน
ลองค่ะให้ปิดทองนะคะองค์ใหญ่อยู่ด้านในค่ะ เดินเข้าไปได้เลยค่ะ
ผมก็ว่า องค์เนี้ย เป็นองค์จำลองนะครับ เพราะว่าเล็กเนาะ มีองค์ใหญ่ที่ผมดูในรีวิวมา อยู่ในนี้ นี่ไง หลวงพ่อพระนอนจักรีองค์จริง อย่า47.4 เมตร โอ้โห องค์ใหญ่มากนะทุกคน จริงๆ องค์ใหญ่มากเลย คือผมไม่กล้าพูดเสียงดังเนาะเพื่อแบบไปรบกวนเขา องค์ใหญ่มาก จริง ท่านองค์ใหญ่มากเลยอะทุกคน แล้วก็มีแบบ คนก็มากราบไหว้บูชากันเนาะ ใหญ่มากอะทุกคน คือใหญ่กว่า วัดขุนอินทร์เยอะมาก ที่ผมไปตอน EP อ่างทองเนาะ ใหญ่กว่ามากเลยอะ ผมเดินรอบๆ คือวัดขุนอินทร์แบบ คือดูเล็กไปเลยเนาะ คือจริงๆรู้สึกว่าวันนี้ดูแบบคุ้มมากเลยนะทุกคน คือได้ไปเที่ยวตั้ง2จังหวัดนะ ชัยนาทกับสิงห์บุรีนะครับ ก็ ทั้ง2 EP นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้แล้วกันเนาะ เป็น EP จังหวัดที่9กับ10นะครับ ไป เดี๋ยวจังหวัดต่อไปจังหวัดที่11นะครับ คือผมแพลนไว้แล้วหน่อยนึงแหละว่า แบบจะไปแบบอีกทาง แบบอีกฝั่งหนึ่งบ้าง แบบอีกโซนหนึ่งบ้าง คือผมเที่ยวไอ้โซนนี้เยอะแล้วเนาะ อยุธยาอ่างทอง สิงห์บุรีชัยนาทนะครับ ไอ้ฝั่งเนี้ยมันเหมือนกับเป็นฝั่งขึ้นเหนือเนาะ ก็คือชัยนาท แล้วก็ อุทัย แล้วก็นครสวรรค์ กำแพงเพชร แล้วก็ นั่นแหละ แล้วมันก็ขึ้นเหนือแหละ เป็นพวกพิจิตรอะไรพวกนี้นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวอีก คลิปหนึ่ง จังหวัดที่ 11 เนาะ เดี๋ยวผมจะลองไปแบบ ฝั่ง ทางลงใต้บ้างนะครับ เป็นพวก เพชรบุรีประจวบอะไรประมาณนี้นะครับ ปะ งั้นเจอกัน จังหวัดที่ 11 เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นจังหวัดอะไร ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เนาะ เผื่อผมจะไปจังหวัดนั้นๆต่อไปนะครับ จังหวัดนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ